คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม คลีโอพัตรา นะครับ มาทุกคนมีงบเข้ามาที่ 10,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยแล้วกัน อันนี้มันซื้อได้ bet สูงสุดอยู่ที่ bet ละ 50 นะครับ มาลุยเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไม้แรกผมจะเจออะไรบ้างครับ ดูดิว่าจะตกดำหรือเปล่านะ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ มาลุยเลยทุกคน เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่คนดูขอเข้ามานะครับ ขอเข้ามาได้ประมาณ 2 วันแล้วนะ <laughs> เมื่อวานผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน เมื่อวานเจ็บคอมากนะครับ เสียงนี่คือแบบ เกือบจำตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> วันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ มา ลุยเลยครับผม เกม คลีโอพัตราเมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดมัน bet สูงสุดน่าจะ bet 400 นะทุกคน อันนี้มันน่าจะ up เหลือแค่ bet 200 นะครับ โอเคสวย ต่อเลยเพื่อน นั่นแหละ มาวันนี้คีโอนี้ขอแบบลั่นๆแล้วกันนะทุกคน เกมนี้ผมปั่นเอาเองนี่มันแบบ ไม่ค่อยแตกนะ คือเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบเข้าฟรีเกมยากมากนะทุกคน มาตอนนี้รอบหมุนเราเลยที่ 7 รอบนะครับ โอเคสวย ลุยต่อเลยครับผม ตอนนี้ตัวคูณเป็น 41 แล้วนะครับ ดูดีไม้แรกผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ถือว่าได้ทุนคืนแล้วนะครับ นอกนั้นก็คือกำไรนะครับ วันนี้ผมว่าจะตั้งเป้าเอากำไร ทุนต่อทุนก็พอนะ โอ้โห นึกว่าจะฟรีซ้ำฟรีนะฮะ โอเคสวยจัดไปครับผมลายมาอย่างชอบทุกคน เอาดิ โบ๊ะไป โอ้โห ทุกคน โอเคครับผม ได้มาที่ 29,930 นะครับ มารอบสุดท้าย ว้าวหรือเปล่า โอ้โห ว้าวเฉยเลยทุกคน โอ้โห โอเคครับผมได้มาที่ 38,045 นะครับผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะทุกคนผมเอาทุนเข้ามาที่ 10,000 นะครับ ตอนนี้กำไรมีมาที่ 34,000 นะครับพอแค่นี้แล้วกันนะ ช่วงนี้ก็ขอซอฟทุนไว้ก่อนแล้วกันไม่โลภแล้วกันนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ